เอาโดนเฉยเลย เฮ้ย อะไรวะนะ เดิน เดินตุ๊บโดนปั๊บเลยก็นึกว่าติดไม้อยู่ นึกว่าติดไม้ติดหิน หลุดแล้ว หลุดแล้ว หนึ่งสองครับ เรียบร้อยผู้ชม นี่โดนแล้วเฮ้ยย้อนปุ๊บโดนปั๊บเลย เดินปุ๊บโดนปั๊บเลยดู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  ตรงนี้ขยะโคตรเยอะ โดนแล้วโดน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 โอ้ยโดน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  ย้อนปุ๊บย้อนปั๊บเลย ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยโหจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว เสี่ยงไม่เสี่ยงเนี่ย เสี่ยงหลุดแล้วเนี่ยตอนนี้ หนึ่ง ไงดีวะ หนึ่งสองสาม ก็สวัสดีทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะดิวลุ่มแม่น้ำสิงห์นะครับทำงานตกปลาหาปลา หลากหลายรูปแบบหลายสไตล์นะครับ วันนี้ก็ มา ตกปลากระสูบนะครับหลังจากที่ห่างหายไปหลายคลิปนะครับหายไปนานแล้วแหละโมแต่ไปตกปลาสวายนะครับ ก็หมายดังบ้านไร่นะโคตรมันนะผู้ชม สวายเข้าดีนะครับก็นี่นะเดี๋ยวจะขึ้นรูป ให้ชมนะที่ผมไปได้มานะครับ เป็นไงครับผม หลายวันเลยนะครับ คลิปก็ลงมาคลิปเดียวนะปลาสวายนะครับก็ไม่ค่อยมีใครดูก็เลยไม่ค่อยอยากจะถ่ายนะครับมันถ่ายยากด้วยสวายกลางคืนนะ ก็ ไม่เป็นไรวันนี้ก็มาลองเล่นปลากระสูบแทนนะครับ มาลองดูซิว่าฝีมือจะมีอยู่หรือ หมดไปกับสวายแล้ว <laughs> ไป นะครับ เข้าใหม่กัน โย่ มันจะมีคนตกไปแล้ว เพราะเราไม่ได้มานานมาก หมดไปตกปลาสวาย <laughs> อ่ะ นี่ตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย แล้วจะมีตัวหรือเปล่า ต้องคอยดูว่าจะมีตัวไหมถ้าไม่มีคนตกไปก่อนเราก็น่าจะมีตัว ตรงเนี้ยเหลี่ยมเนี้ยหน้ามี โคตรหน้ามีจริง แกว่งยากที่ผ่านเลยวะอุ้ยโดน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 ไปแล้ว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  โอ้ยไปแล้วไปแล้ว ว่าแล้วมันต้องมี มาแล้ว นี่เลยกัดตรงร่องนี่เลย โอ้ยตัวสวยตัวสวย ตัวสวยตัวสวย เต็มปากเต็มคำเลยว่ะตอนนี้ หนึ่งสองยก โอ้ยยกไปขึ้นมา เดี๋ยว โอ้โหหลุดแล้วที่ผ่านแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้ว หลุดแล้ว หนึ่งสองครับ เรียบร้อยผู้ชม นี่ สวย นี่เลยนี่กัด ไอ้ขอบนี่เลยไอ้ขอบที่มีขยะอยู่เนี่ย ดึงขึ้นขึ้นดึงขึ้นขึ้นน้ำวนไปวนมาโดนจนได้เลย กับหน่วยสวัสดิ์รุ่นเก่านะครับแต่เก่า นะ ตัวสวยเลยนะครับตัวนี้6 ขีดนะครับ ได้เลยเดี๋ยวเราเอาบาไปให้คุณยายตรงนู้นนะ อ่ะโอเคครับถ่ายรูปก่อนตอนนี้ ผู้ชม ปลาไปให้ยายกัน ไปกัน ได้ปลายังครับ อ้าว
ลูกคนลำบาก
เอาอะไรครับผมเดี๋ยวเราวางให้เอาอะไรครับ
แต่ก็ช่วยที่ก้างเนี่ย
อึ๊บโอเค
ขอบใจมาก
ครับครับ เอ้าโดนเฉยเลย เฮ้ย อะไรวะนะ เดินเฉย ย้อนตุ๊บโดนปั๊บเลยก็นึกว่าติดไม้อยู่ นึกว่าติดไม้ติดหิน ชวบ กองเห็นเปล่าไม่รู้ โอ้โห ไอเราก็นึกว่ามันติดซอกหินนะพอย่อนตุ๊บเอ้าเหมือนมันตึงๆวะกระตุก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 เอ้าวิ่งเฉยเลยเว้ย นี่ หน่วยสวัสดิ์รุ่นเก่านะครับเขียวเงิน นะ ก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องหน้าอกมันจะ เห็นหรือเปล่าตอนที่โยนน่าจะไม่เห็นนะมั้ง นะ นี่นะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วปล่อยไปตัวนี้ เซ็งเลย เห็นเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะ รุ่นเก่า นู่นเลยกัดตะขอบ จังหวะโยนตุ๊บ แล้วมันก็ตึงนึกว่าติดซอกหินนะซอกปูนเนี่ยนะแล้วก็ตุกกระตุกดูวิ่งออกไปนู่นเลย อ่ะเล็กไปหน่อยตอนนี้ ไซส์ประมาณ2 ขีด 3 ขีดนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะตอนกัด ไป แข็งแรงดี นี่โดนแล้วเฮ้ยย้อนปุ๊บโดนปั๊บเลย ย้อนปุ๊บโดนปั๊บเลยดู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  โอ้ยไปแล้วไปแล้วตามน้ำแล้ว ย้อนปุ๊บย้อนปั๊บเลย อยู่ตรงนู้นย้อนผิดไงย้อนผิดฝั่งไง ย้อนผิดเหลี่ยม เอา ไอ้เหี้ยตัวไม่ได้ใหญ่เลยแต่แม่งน้ำมาแรง สุดแล้วมั้งน่ะ เอาที่ผ่านแล้วไปไหนแล้วนะ เอา ไอ้เหี้ยมันไปเข้าซอกไอ้นี่เหรอวะ ที่ผ่านแล้ว อะไรวะ หลุดไปแล้วเหรอ ฮะเอายัง แต่เกือบหลุดเลย เอาหลุดพอดีกูว่าเลย ออกไอเซอร์ นี่ไงออกไอเซอร์ทำงาน นี่เนี่ยเมื่อกี้ตรงนู้นเนี่ยที่กิน แต่ลบทิ้งไปแล้วนะคลิปลบทิ้งไปแล้วเมื่อกี้ถ่ายจากกล้องโทรศัพท์นะ นี่ออกไอเซอร์เราทำงาน นะฮะ ตกง่ายกับปลาสวายยิงด้วยวะ <laughs> นี่นะครับออกไอเซอร์อ่ะโอเคครับ ถ่ายรูปก่อนนะแล้วก็ปล่อยไปนะครับตอนนี้ อ่ะ โอเค ปล่อยไป ที่เดิมนี่แหละ ไปวุ้นไปกลางๆฮึบ ของขยะโคตรเยอะ โดนแล้วโดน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 โอ้ยโดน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  โยนตุ๊บโยนตับเลย ตัว ดูดิ ตัวกระปิ๊ดหนึ่ง ยังกัดอีกอ่ะ โอ้โห ตัวเท่านี้มันยังกัดอีกเหรอ ครับ เหยื่อปลอมครับ เหยื่อปลอม โอเคครับอ่ะ ไป ตัวมันเล็กครับ อ้าวแล้วก็ไม่บอก โอ้แล้วไม่บอก ปล่อยสองตัวเลย ครับครับครับ อ๋อ โดนโดนแล้วโดนแล้วโดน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  โดน โดนแล้วโดนแล้ว ดีตรงนี้ทำงานแล้ว อ๋อ กระดี่ตรงนี้ทำงานแล้ว ดูไซส์หน่อยดิ ยันหน้าบานก็โดนกระดี่ตรงดิว อุ้ยไซส์ใหญ่ด้วยเว้ย ไซส์ใหญ่ด้วยไซส์ใหญ่ด้วยโหจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว เสี่ยงไม่เสี่ยงเนี่ย เสี่ยงหลุดแล้วเนี่ยตอนนี้ หนึ่ง ไงดีวะ หนึ่งสองสามฮึบเรียบร้อยจ้า โอ้ยตัวนี้ เรียบร้อยไปชม ตัวสวยเลยนะครับ กับกระดี่ลงดิวนี่สีส้มสีส้มนะครับ สีส้มนะทำงานแล้วนะครับ เอา ถ่ายรูปก่อนตอนนี้นะครับ เราเคยบอกไปแล้วก็ ให้เขานะ โอเคให้ก็ให้นะครับ คุณยายอดไปนะครับ คนละตัวนะคุณยาย ยายได้ไปตวงแล้ว แล้วก็ลุงมาตวง โอเค
ได้ไหมล่ะ โอ้โหไอตัวใหญ่เลย น่ ให้เหรอ
อ้าวเอามาล่ะ
เอาให้เอาขอบคุณมาก
อ้าว ครับ
โอ้เห็นได้ตัวใหญ่เลยไม่กวนใจ ขอบคุณมาก
<laughs> ครับ
โอ้โห
เขาไม่เอาเขาปล่อยอยู่แล้ว
เออ
ทำคลิปเฉยๆ
ขอบคุณมาก
ครับ
โอ้ตกเก่งเนาะ
<laughs> เรียวเดียว ทำงานแล้ว วันเจี๊ยบนะฮะ
โอเคครับผู้ชม ก็ผลสรุปของคลิปนี้ก็ 5-6 ตัวนะครับปลากระสูบก็ มีไซส์ใหญ่ 2 ตัวนะ ประมาณ 6-7 ขีดนะครับ ไม่เกิน 8 ขีดนะครับไซส์สวยอยู่ ก็ให้ยายไป 1 ตัวกับ น้าที่อยู่ท้ายบานนู้นนะอีก 1 ตัวที่เหลือก็ปล่อยนะครับ ก็ถือว่าคลิปนี้ก็คือเปิดหัวได้ดีนะ ถือว่า ไม่แห้วนะครับ หลังจากที่ไปตกสวายมาเป็นอาทิตย์เหมือนกันนะครับ แต่ก็ได้มันนะสวาย ถ้ามีคนดูนะทำคลิปแล้ว แต่คนดูไม่ค่อยดูสวายก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็โอเคครับผมคลิปนี้ก็พอได้ตัวนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ